小野蛮小儿郎别再计较这一整年有多么艰辛，就让我们把
新年快乐，恭喜发财！สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับ
ลูกค้า
ลูกค้านะคะ โครงการบ้านบัวหลวงบางกลางนะคะ อันนี้คือจะเป็นลูกค้าหลังแรกนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ลูกค้า
เดี๋ยวไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เหมือนเคยนะคะ เราก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้กับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าแบบ เอ้ยรู้สึกแบบน้องเป็นยังไงบ้างคะของของของขวัญวันนี้
โอ้ของของขวัญวันนี้นะคะ ปังทุกชิ้นค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ดวงของลูกค้านะคะว่าลูกค้าจะแบบ เอ้ยได้อะไรยังไงเท่าไหร่ แต่ว่าของขวัญของเราก็คือปังทุกชิ้นค่ะ
เราก็คือจะให้โอกาสลูกค้านะคะ ได้เลือกสองชิ้นนะคะ ใช่ ก็คือถ้าลูกค้าดวงดีดวง
วันนี้ของเราก็จะมาในธีมของตรุษตรุษจีนนะคะซึ่งซึ่งก็คือเป็นเทศกาลตรุษจีนค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีอั่งเปาเล็กๆน้อยๆอยู่ในซองนี้ นี่นี่นะคะ ของชาชานะคะ ก็นี่ค่ะ เป็นผู้หญิงอ้วนๆน่ารักน่ารัก แต่ว่าของของขวัญเนี่ยก็น่ารักเหมือนกัน
ซองสีทองไงเออ
เอ๊
ของหนูนะคะก็เป็นเด็กผู้ชายน่ารักกว่านะคะ สโมสรเลือกไปนะคะ
ของหนูนะคะ ยังไงก็ดูนะคะ เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งเลยนะคะ ที่ว่าเออ
รางวัลปังไม่ไหว
มังมี
ใช่ปังปังแน่นอนค่ะ
น่ารักโอ้ยตายแล้ว
ปังแน่นอนค่ะ
ร่วงบ่อยนะซองเนี้ย
ร่วงบ่อยนะ
นะคะของน้องปานนะคะ
ร่วงบ่อยนะ
ก็เป็นรางวัลที่ลูกค้าได้แล้วมัน
มั่นใจว่า
มั่นใจได้เลยว่าภูมิใจแน่นอน
ภูมิใจแน่นอน
ภูมิใจทุกซองซองโอเค
โอเค
เอาเรื่องเลยค่ะ
ป้าเลือกอันเอาอันนี้อ่ะ อันนี้ค่ะ
เอานี้นะคะ
เดี๋ยวหนูจะ
ได้ลุ้นได้ลุ้นกัน
เอ่อสีแดงไงคะมันปังเฮงค่ะ
ในรางวัลขอเปิดทีละซองนะคะ
ไปทีละซอง
เอาสีแดงก่อนนะ
ซองของคุณค่ะนะคะ
โอ้ยรถรถสกูตเตอร์ไฟฟ้า
เตาอบเตาอบขนมปังค่ะ ค่ะ
ก็รางวัลทั้งสอง
เจ้าแกะเกอ
ค่ะเดี๋ยวหนูแกะให้นะคะ
เราแกะโชว์อันนี้คือรางวัลของพนักงานสี่คนนะคะ
ได้อะไรนะ
นะคะเรา
พันก็พอแล้วอย่าอย่าอย่าได้เป็นทองเลยห้าพันก็พอแล้ว
ได้อะไรนะคะ อันนี้
ง่าย
ค่ะ